แก้าสบายดีเอฟซีทั้งหลายมันเนีนมาบอกันนี่แล้วพี่น้องครับสองคนบ้านนอกคือเก่าคือเดิมพี่น้องมื่อวันก็ลงมาเล่นน้ำสร้างร้อยเพิ่นดอีกคือเก่าพี่น้องเมื่อก่อนก็ลงมาเล่นน้ำเพิ่นมาถ่ายคลิปเพิ่นกําลังเห็ดโตเห็ดตั้งกาเขียมสิจัดชงมื่อวันก็ลงมาเล่นน้ำเพิ่นดอีกคือเก่าพี่น้องเขาไปเบิ่งเลยว่าเพิ่น เพ็ดหอดคันได้แล้วพี่น้องไปไปเบิ่งกันเลยออดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องมาเบิ่งนํากันว่าเพิ่นอยู่บ่สางร้อยโอ้เพิ่นอยู่อยู่พี่น้องเจ้าสบายดีสังลอยสบายดีเจ้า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 ,จา mm hmm. มาเนกามาเล่นนะ้ำเพิ่นอีกเนาะเป็นครั้งที่สองมาเข็ดเข็ด,ดพี่น้องเกี่ยวกับเครื่อง การ์ดิอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ของเพิ่นนี่ก็คือผลงานเพิ่นพี่น้องตั้งเรียนกันใส่ลายโอ้ยงามที่ว่าเยียงห้อยแล้วนอนจาังเนาะโอ้เจ้าเจ้าเจ้านอนเท่ากับนอนลงแน่เลยโอ้เจ้าสะดวกสบายนะเหมาะสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่เมาไปใส่เจ้า มา่ผมอันนี้เมนทั้งสร้างลอยเป็นสเปกใม่แต่ขาด้วยอะเจ้าเจ้าเจ้าสเปกใม่แต่ขาพี่น้องลายมันง่ามสีมือเพื่อนเน็ดเองพี่น้องถือว่าจำนวนทั้งเบิดมีอยู่เจ็ดหน่วยเจ็หน่วยในเจ็ดหน่วยก็คือสีมีผู้จองหมดแล้วเนาะจ้าเนาะเออมีผู้จองแล้วเจ้าเจ้าสนใจก็สั่ง ั่งออเดอร์ไว้เขากะจิ H M M M H I, ตเหดุงูมาให้ตัวตัวนี้ก็เป็นจองแล้วเป็นจองแล้วเจ้าเจ้าชวนญ่จิเป็นลูกค้าทั้งใดอาจารย์ทั้งทั้งซฟโอนเข้าพอเป็นหลับเป็นจํานวนนะพอเคยส่งเป็นคลายทั้งซฟโอนเป็นหลับเอาไปขายต่อเจ้าเจ้าเจ้าที่เราเขากะงเป็นโลกคือว่าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าทั้งซีปพนเขาเป็นสั่งจองแล้วเรีบยบร้อยพีน่น้อง ได้กัดผักมาสังจองไลยเด้อพี่น้องเด้อเจ้าเจ้านามชุกมวยนะขักๆๆๆโอ้งามลายพี่น้องถือว่าตากแดดไว้นอกจากนอล่อถามันแห้งเออสีมันแห้งเบิดแล้วก็สิสิแพ็คเ่ากระดาาษมแพ็คกระดาษมาแพ็คมาห่อข้างในแล้วก็จัดส่งเลยดำโออเดอร์เฮ็ดเองพี่น้องทรั้งสร้างร้อยสร้างร้อยเฟอร์นิเจอร์ นั่งก็ได้นอนก็ได้เป็นมมไม้มะค่าไม่แต่ค่าพี่น้องลายมันงามเก็บลายละเอียดได้ดีรานะคากาหน่วยหนึ่งล้านหกแสนหน่วยสมัครต่อรองกันได้ถักมาโมาลงกันต่อรองกันได้นั่นราคาเจ้าแจ่วหน่วยหนึ่ง มีแต่หน,นึ่งหลานหกแสนกีบพี่น้องพนันราคาต่อรองกันไหนเด้เอเป็นเงินกีบเหาไม่แต่ค่าย่างดีพี่น้องส่งให้ถุกแพงทุกไห้ทุกประเทศเัท่วประเทศเล่าโอ้เจา้าเจ้าถือว่าส่งให้ได้ทุกแขวงพี่น้องในประเทศเล่าเฮาะจะส่งให้ราคาว่ากันไปพี่น้องโอ้ค่ะค่ะค่สงสังลอยพนเนาะเอาผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาทักมา หาเพื่อนก็ไดนเนาะหรือว่าทั้งติดต่อทั้งเพื่อนเองก็ได้เฟสเพื่อนก็แม่นสร้างร้อยบอ่เจ mm ้า hmm. สร้างร้อยเฟอร์นิเจอร์พี่น้อง mm hmm. อันนี้ตัวจริงเสียงจริงเพื่อนเฮ็ดเองพี่น้องออกแบบเองเอาสำหรับคลิปนี้ก็สี่ฝากสำเนาพี่น้องเนาะ,นะ mm hmm. สำหรับโต๊ะตั้งไม่แต่ค่าเนาะเครื่องเฟอร์นิเจอร์ทั้ง sang loại không thằng bạn không